แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะสามารถรับความรักได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ในขณะที่ให้ความรักได้อย่างมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ humble มากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับแพรนะคะ มันเคยมีเรื่องราวหลายอย่างที่แพรไม่สามารถให้อภัยคนในครอบครัวคนหนึ่งได้ เขาในความคิดในโลกของแพรมันโหดร้ายมากๆสำหรับแพรค่ะ แต่แพรพยายามรวบรวมข้อมูลมาเป็น10ปีเลยค่ะ แพรว่า20ปีได้เลยนะ แต่แพรไม่เคยหยุดที่จะหาข้อมูลนั้นเลยค่ะ แพรฟังข้อมูลเดิมๆอะว่าเอ้ยเขาทำเพราะเขารักเราในแบบที่คลื่นของเขาไม่ตรงกับคลื่นความต้องการความรักของเรานะ และเขาเองในขณะที่พยายามให้ความรักเราอะ เขาก็ พยายามที่จะ แก้ไขความเจ็บปวดหรือว่าพยายามก้าวข้ามความเจ็บปวดในวิถีชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งแพรฟังเรื่องนี้ซ้ำๆมาแบบเยอะมากๆ ทั้งนั่งสมาธิ การเรียนโหราศาสตร์ตะวันตกใดๆก็ตาม มันไม่สามารถเข้ามาสู่ใจแพรได้เลยค่ะ เพราะว่าเกราะของแพรมันยังไม่ถูกตอกจนร้าวอะค่ะ จนมากพอที่แสงจะเข้าไปได้ แต่ณวินาทีที่แพรเจ็บปวดมากๆจากเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตก็คือเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ของแพรกับแฟนเก่านะคะ มันทำให้แพรสามารถ ก้าวข้ามเส้นเส้นนั้น แล้วก็ดีดนิ้วเปาะเดียว แค่วินาทีเดียวที่ แสงเข้าไปถึงหัวใจของแพร เกราะทั้งหมดทลายลงมาเลยค่ะ ข้อมูลทุกอย่างเหมือนดาวน์โหลดปรื๊ดเดียว แล้วก็ทำให้แพรให้อภัยคนในครอบครัวคนนั้นได้เลยทันที แพรก็เลยอยากจะบอกว่า แพรเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำได้แล้วค่ะ แพรยืนยันค่ะว่าเราสามารถให้อภัยคนที่ดูเหมือนจะโหดร้ายกับเรา ในที่สุดเราจะสามารถโอบกอดความรู้สึกนั้นทั้งหมดโดยที่เราไม่ตัดสินและไม่รู้สึกว่ามันทำให้เราเจ็บปวดอีกแล้วค่ะ แพรขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ